สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆในพุทธศาสนานะคะ
ครับผม
เป็นการเปรียบเทียบเรื่องการปฏิบัติธรรม เหมือนเราค่อยๆเข้าไปในต้นไม้เลยค่ะ จากเปลือกนอกสุด เข้าไปกระพี้แล้วก็ลึกสุดคือแก่นค่ะ
อ๋อ ครับ การเปรียบเทียบนี้ดีมากเลยครับ เราจะอิงจากมหาสาโรปมสูตรเป็นหลักนะครับ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบพรหมจรรย์หรือการใช้ชีวิตที่ดีงามเนี่ยกับการตามหาแก่นไม้ แล้วก็จะเสริมด้วยมุมมองจาก ท่านพุทธทาสแล้วก็หนังสือค้นหาพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์ด้วยครับ จะได้เห็นภาพรวมๆกัน
ค่ะ เป้าหมายเราก็คือ อยากจะเข้าใจให้เคลียร์เลยนะคะ ว่าตกลงเปลือกกระพี้แก่นในทางธรรมนี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคนเยอะแยะเลย ถึงเหมือนจะหยุดอยู่แค่ข้างนอกๆไม่เข้าไปถึงข้างใน
ครับครับ
มีอะไรกั้นอยู่ หรือว่าต้องทำยังไงถึงจะไปถึงแก่นแท้ได้ และพอถึงแล้วมันจะดีกับชีวิตเรายังไงบ้างคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ในทางปฏิบัติธรรม
ได้เลยค่ะ เริ่มที่คำจำกัดความก่อนเลย เปลือก กระพี้ แก่น ในทางพุทธศาสนามันคืออะไรบ้างคะ ขอแบบ ชัดๆเลยค่ะ
ครับ ถ้าเอาแบบง่ายๆนะครับ ไล่จากนอกเข้าในเลยนะ เปลือกเนี่ยก็เหมือนส่วนนอกสุดที่เราเห็นกัน ในมุมมองท่านพุทธทาสก็อาจจะหมายถึงพวกรูปแบบภายนอก พิธีกรรมต่างๆ การทำบุญให้ทาน ศีลแบบเบื้องต้นมากๆ หรือบางทีก็รวมไปถึงการยึดติดกับพวกวัตถุมงคลพระเครื่องอะไรแบบนั้น
อ๋อ ที่เห็นกันบ่อยๆ
ใช่ครับ คือถ้าเข้าใจแค่นี้ มันก็ยังผิวเผินอยู่ ยังไม่ใช่สาระหลัก แต่ทีนี้ในมหาสาโรปมสูตรเองเนี่ย ท่านใช้คำเปรียบที่ละเอียดกว่านั้นนิดหนึ่งครับ เช่น มีคำว่าสะเก็ดไม้ อันนี้หมายถึงคนที่ บรรลุความสมบูรณ์เรื่องศีลแล้วนะ ศีลดีมาก
ค่ะ
แต่ดันไปพอใจแค่นั้น ไปยึดติด แล้วก็ที่สำคัญคือไปยกตนข่มคนอื่นด้วยศีลของตัวเอง
อ๋อ ติดดีว่างั้นเถอะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีคำว่าเปลือกไม้ในพระสูตร อันนี้จะสูงขึ้นมาอีกหน่อย คือได้สมาธิแล้วจิตเริ่มนิ่ง แต่ก็เหมือนเดิมครับ คือไปพอใจในสมาธิแค่นั้น แล้วก็อาจจะไปยกตนข่มคนอื่นเรื่องสมาธิอีกนะ จะเห็นว่าแม้จะเป็นสิ่งที่ดีนะ ศีลสมาธิเนี่ย แต่ถ้าติดอยู่แค่นั้น มันก็ยังเป็นแค่ชั้นนอกๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถัดเข้ามาเป็นกระพี้ล่ะคะ อันนี้คืออะไร
กะพี้ก็คือส่วนที่อยู่ถัดจากเปลือกเข้ามา เป็นเนื้อไม้เหมือนกัน แต่ยังไม่แกร่งเท่ากัน ในพระสูตรเนี่ยส่วนนี้จะตรงกับขั้นที่เรียกว่าญาณทัศนะ
ญาณทัศนะ
ครับ คือมีความรู้ความเห็นในธรรมะขึ้นมาแล้ว เริ่มเข้าใจอะไรๆมากขึ้น แต่ ก็ยังเหมือนเดิมอีก
ติดอีกเหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> คือไปพอใจไปยึดติดในความรู้ความเห็นนั้น แล้วก็ยังมีการยกตนข่มผู้อื่นอีก ว่าฉันรู้ ฉันเห็น แต่เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรแบบนี้
โห มีกับดักตลอดทางเลยนะคะ
ครับผม ซึ่งตรงนี้แหละที่มันเป็นอุปสรรคทำให้ไม่ยอมก้าวต่อไปสู่แก่น ถ้ามองภาพกว้างๆ กระพี้ก็อาจจะหมายถึงการปฏิบัติที่เริ่มส่งผลดีต่อใจแล้วนะ เช่น สงบขึ้น มีความสุข มีปีติจากการรักษาศีลทำสมาธิ แต่มันยังมีความเข้าใจที่ไม่สมบูรณ์หรือยังมีความยึดติดอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นสุดท้าย แก่น heartwood อันนี้คือที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้คือหัวใจเลย คือส่วนที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นสาระจริง ๆ ของต้นไม้ ในทางธรรมะ แก่นก็คือปัญญาครับ ความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม คือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา ซึ่งในมหาสาโรปมสูตรระบุไว้ชัดเจนมากครับว่าคือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ
เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ
ครับ หรือบางทีก็เรียกว่าอสมยวิมุตติหมายถึงความหลุดพ้นทางใจที่มันมั่นคงถาวรแล้ว ไม่กลับไปทุกข์ไม่กลับไปเศร้าหมองอีก เป็นภาวะที่แบบกิเลสมันหมดไปแล้วจริงๆอะครับ สิ้นเชิงเลย
ฟังดูแล้วแก่นแท้นี่คือเป้าหมายสูงสุดจริงๆนะคะ คือความหลุดพ้นจากทุกข์ไปเลย ทีนี้ทำไมคำสอนในพระไตรปิฎกโดยเฉพาะในพระสูตรนี้ทำไมถึงเน้นเน้นมากๆไปที่แก่นหรือการดับทุกข์เป็นหลักเลยล่ะคะ
ครับ นั่นก็เพราะว่าเป้าหมายแรกเริ่มเลยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเนี่ย คือท่านต้องการชี้ทางให้คนเรากระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวล อย่างที่ในพระสูตรเกริ่นไว้เลยครับว่า มีคนออกบวชเพราะเห็นภัย เห็นทุกข์ในความเกิด แก่เจ็บตาย โศกเศร้าต่างๆ
ค่ะ
คือบวชเพื่อจะแก้ปัญหาที่ต้นตอของชีวิตจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน เพราะฉะนั้นคำสอนมันก็เลยต้องมุ่งตรงไปที่ทางออกสุดท้าย ไม่ใช่แค่ผลพลอยได้เล็ก ๆ น้อย ๆ ระหว่างทาง
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ไอ้ตัวเปลือกหรือกระพี้เนี่ย ถามว่ามีประโยชน์ไหม ก็มีบ้างครับ เช่น ช่วยรักษาศาสนาไว้ในรูปแบบพิธีกรรม หรือเป็นบันไดขั้นแรก ๆ ให้คนเริ่มปฏิบัติ
ค่ะ
แต่ถ้าเราหยุดอยู่แค่นั้น มันก็เท่ากับว่า เรายังไปไม่ถึงจุดหมายที่แท้จริงของการบวชหรือการเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ พระสูตรถึงได้ย้ำนักย้ำหนาเลยครับว่า พรหมจรรย์นี้ไม่ได้มีลาภสักการะสรรเสริญเป็นที่สุดนะ ไม่ได้มีความสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นที่สุด ไม่ได้มีความสมบูรณ์ด้วยสมาธิเป็นที่สุด หรือแม้แต่ไอตัวญาณทัศนะความรู้ความเห็นนั่นก็ยังไม่ใช่ที่สุด
แล้วอะไรคือที่สุดคะ
ที่สุดก็คือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั่นแหละครับ อันนี้แหละที่เป็นแก่นสาร เป็นประโยชน์ เป็นที่สุดจริง ๆ การที่ท่านเน้นที่แก่นก็คือการชี้เป้าให้ชัดๆครับ จะได้ไม่หลงทางหรือไปพอใจอยู่แค่กลางทางซะก่อน
เป็นประเด็นที่ น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะจริงๆ เราก็เห็นกันเยอะนะคะ คนที่ให้ความสำคัญมากๆกับพิธี กับการทำบุญวัตถุมงคล หรือบางทีก็แค่พอใจกับการเป็นคนดี มีศีลธรรม ซึ่งถ้าเทียบแล้วอะมันก็อาจจะอยู่แค่เปลือก หรืออย่างดีก็กระพี้
ใช่ครับ
ทำไมคะทำไมการเข้าถึงแก่นแท้หรือเจโตวิมุตติเนี่ย มันถึงดูยากหรือคนส่วนใหญ่ถึงเข้าไม่ถึงทำไมชาวพุทธเยอะแยะเลย ถึงดูเหมือนจะติดอยู่แค่ตรงนี้คะ
มีหลายปัจจัยเลยครับที่ทำให้เป็นแบบนั้น ถ้าลองสรุปจากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ อย่างแรกเลยคือ การยึดติดในผลประโยชน์ภายนอก อันนี้ในพระสูตรพูดชัดมาก
ลาภยศสรรเสริญ
ใช่ครับ พอปฏิบัติไปแล้ว เอ้า ได้ลาภได้ยศ มีคนนับถือสรรเสริญ ก็พอใจแล้ว เกิดความยินดีสำคัญตนผิดไปเลย คิดว่า แค่นี้แหละ เป้าหมายเราสำเร็จแล้ว หรือแย่กว่านั้นคือไปยกตนข่มคนอื่นอีก
อืม
เหมือนคนอยากได้แก่นไม้ แต่พอเจอกิ่งไม้ใบไม้สวยๆ ก็คว้าอันนั้นไปเลย บอกพอแล้วแค่นี้แหละ
ค่ะ
อันที่สองอันนี้ลึกเข้ามาอีกหน่อย คือความพอใจและความถือตัวในความสำเร็จขั้นกลางๆ คือถึงแม้จะไม่ติดเรื่องลาภยศแล้วนะ แต่พอปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนศีลบริสุทธิ์จริงๆ จังๆ หรือว่าสมาธิดีมาก จิตแน่วแน่ หรือเกิดความรู้ความเห็นบางอย่างขึ้นมาญาณทัศนะ
ค่ะ
ก็อาจจะไปพอใจในระดับนั้น และเกิดสิ่งที่เรียกว่ามานะทิฏฐิขึ้นมา
มานะทิฏฐิ
ครับ คือความสำคัญตนความถือตัว ว่าฉันดีกว่า ฉันเก่งกว่า ศีลฉันดีกว่า สมาธิฉันแน่นกว่า ฉันรู้ฉันเห็นมากกว่าคนอื่น อะไรทำนองนี้
อ๋อ ติดในความดีความสามารถของตัวเอง
ใช่เลยครับ ไอ้ความรู้สึกพอใจแค่นี้กับความถือตัวนี่แหละครับ มันเป็นอุปสรรคตัวดีเลยทำให้หยุดไม่ไปต่อ เหมือนคนหาแก่นไม้ แต่พอเจอสะเก็ดไม้ เจอเปลือก หรือเจอกระพี้ก็ดันเข้าใจผิดไปว่า นี่แหละแก่นแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ความเข้าใจผิดและความรู้ไม่พอ อันนี้ท่านพุทธทาสชี้ประเด็นไว้น่าสนใจมาก คือการที่คนเราไปสับสนปนเปกัน ระหว่างพุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องของปัญญาข้างใน การพึ่งตัวเองเพื่อหลุดพ้น กับไสยศาสตร์ ที่เป็นเน้นเรื่องข้างนอก การพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังลึกลับ อำนาจพิเศษต่างๆ
เช่น การบูชาวัตถุมงคล
ใช่ครับ บูชาเพื่อหวังผลทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แทนที่จะไปศึกษาคำสอนจริง ๆ แล้วลงมือปฏิบัติ หรืออีกอย่างคือการไม่เข้าใจภาษาธรรม ซึ่งมันเป็นภาษาของจิตใจ เป็นเรื่องนามธรรม
ค่ะ
แล้วก็ไปยึดติดความหมายตามภาษาคน ซึ่งเป็นเรื่องโลกโลก เรื่องวัตถุไป เช่น ไปเข้าใจว่านิพพานเป็นเมืองเมืองหนึ่ง หรือเข้าใจว่าบุญคือต้องให้ทานเป็นวัตถุเท่านั้น
อ๋อทำให้ตีความคำสอนเพี้ยนไป
ถูกต้องครับ มันก็เลยทำให้ยึดติดอยู่แค่รูปแบบเปลือกนอก ไม่เข้าถึงความหมายลึก
น่าคิดค่ะ
ๆ แล้วก็มีเรื่องความง่ายของเปลือก เมื่อเทียบกับความยากของแก่น อันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรง
หมายความว่ายังไงคะ
คือการทำบุญ ให้ทาน ไปร่วมพิธี หรือรักษาศีลแบบพื้นๆเนี่ย มันดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้ทำตามกันไปได้ง่ายกว่า
ค่ะ ก็จริงค่ะ
ใช่ไหมครับ เทียบกับการที่จะต้องมาฝึกฝนจิตใจตัวเองจริง ๆ จังๆ มานั่งสมาธิภาวนาให้จิตสงบ ให้มันตั้งมั่น หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพัฒนาปัญญาให้มันรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเนี่ย โอ้โห มันต้องใช้ความเพียร ความอดทน ความต่อเนื่อง แล้วก็ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ
อืม
คนส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะเลือกที่จะหยุดอยู่แค่ระดับที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจทำตามๆกันมา หรือเห็นผลแบบง่ายๆ ชัดๆ มากกว่า ที่จะทุ่มเทจริง ๆ จังๆ เพื่อไปให้ถึงแก่นแท้ ซึ่งมันท้าทายกว่าเยอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ
สุดท้ายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการติดผลภายนอก ความพอใจในขั้นกลางๆ หรือความเข้าใจผิดๆ มันนำไปสู่ตัวการสำคัญคือ ความประมาทครับ
ความประมาท
ครับ
คือความมัวเมา ความเพลิดเพลิน ไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยในสิ่งที่ตัวเองกำลังยึดถืออยู่ หรือในสภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่
ครับ
มันก็เลยทำให้ขาดความเพียรที่จะก้าวต่อไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ประณีตกว่า อย่างที่ในพระสูตรท่านย้ำเสมอเลยค่ะว่า คนที่ประมาทแล้วเนี่ยย่อมอยู่เป็นทุกข์ค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนมีกับดัก มีจุดเลี้ยวให้เราหลงทางได้ตลอดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้เราควรจะปฏิบัติยังไงดีคะเพื่อที่จะก้าวข้ามไอ้อุปสรรคพวกกับดักเหล่านี้ไปให้ได้ แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่แก่นได้จริง ๆ มีแนวทางที่ชัดเจนไหมคะ
มีครับ มีแนวทางที่ชัดเจนเลย ในมหาสาโลปมสูตรเนี่ยท่านชี้ทางไว้เป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ สรุปไม่ง่ายก็คือ 1. ตั้งเป้าหมายให้ถูกต้อง แน่วแน่ ต้องเริ่มจากความตั้งใจที่ชัดเจนก่อนเลยว่า เราปฏิบัติธรรมนี้เพื่อดับทุกข์ เพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์ ไม่ใช่เพื่อลาภยศสรรเสริญ หรือเพื่อความสุขความสำเร็จแค่ชั่วครั้งชั่วคราว การมีเป้าหมายที่ถูกเนี่ยมันเหมือนมีดาวนำทางเลยครับ
ค่ะ ต้องชัดเจนตั้งแต่แรก
ใช่ครับ 2. ไม่ยึดติดกับผลสำเร็จระหว่างทาง อันนี้สำคัญมาก พระสูตรย้ำทุกขั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเรื่องลาภสักการะสรรเสริญ หรือแม้แต่ความสำเร็จในขั้นศีล สมาธิ หรือว่าญาณทัศนะ
ค่ะ
ต้องรู้ตัวเสมอว่า อ๋อ พวกนี้มันเป็นแค่ทางผ่านนะ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางจริง ๆ ให้รับรู้ความก้าวหน้าได้ แต่ห้ามหลงยึดติดเด็ดขาด และที่สำคัญสุดๆ คือ ห้ามเอาความสำเร็จพวกนั้นมาเป็นเหตุให้เกิดความประมาท หรือไปยกตนข่มคนอื่นเด็ดขาดเลย
อืมสำคัญมากค่ะ
3. ปฏิบัติด้วยความไม่ประมาท ต้องมีความเพียร มีความพยายามอย่างต่อเนื่องครับ ไม่หยุด ไม่ชะงัก ไม่มัวเมากับสิ่งที่ได้มาแล้ว ต้องมีสติระลึกถึงเป้าหมายสูงสุด คือความหลุดพ้นอยู่เรื่อยๆ
ต้องต่อเนื่องนะคะ
ครับผม 4. พัฒนาปัญญาให้ถึงที่สุดตามลำดับขั้น พระสูตรท่านแสดงลำดับไว้ชัดเจนเลยครับ คือเริ่มจากศีลก่อน ความประพฤติทางกายวาจาให้มันดีเป็นพื้นฐาน เพราะศีลมั่นคงดีแล้ว มันก็จะเป็นฐานให้เกิดสมาธิได้ง่ายขึ้น คือจิตมันตั้งมั่น
ค่ะ
พอจิตเป็นสมาธิแน่วแน่ดีแล้ว ก็จะเกิดญาณทัศนะ คือความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะ
ยังมีต่ออีก
ใช่ครับ ต้องก้าวข้ามความพอใจในญาณทัศนะนั้นไปอีก เพื่อพัฒนาปัญญาที่แท้จริง ปัญญาที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่หรือเห็นกระบวนการเกิดดับของทุกข์ ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท จนกระทั่งสามารถละอาสวะกิเลส คือกิเลสที่มันหมักดองอยู่ในใจเราเนี่ยได้หมดจดจริง ๆ แล้วก็จะบรรลุถึงอสมยวิมุตติ หรือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบที่เป็นแก่นแท้ เป็นความหลุดพ้นที่ถาวรนั่นแหละครับ
โห เป็นลำดับขั้นที่ชัดเจนมากค่ะ
ครับ และข้อสุดท้ายอาจจะเสริมจากมุมมองท่านพุทธทาสคือทำความเข้าใจภาษาธรรม ต้องพยายามศึกษาทำความเข้าใจความหมายลึกๆ ของคำสอนที่เป็นนามธรรม ไม่ใช่แค่แปลตามตัวอักษร หรือเข้าใจแบบโลกโลก
ค่ะ เช่น
เช่น เข้าใจว่าพุทธะจริง ๆ คือสภาวะที่รู้ตื่นเบิกบานในใจเรานี่แหละ ไม่ใช่แค่รูปปั้นข้างนอก หรือเข้าใจว่าบุญที่สูงสุดจริง ๆ คือปัญญาที่มันทำลายกิเลสได้ ไม่ใช่แค่การบริจาคของ การเข้าใจภาษาธรรมแบบนี้จะช่วยให้เราไม่หลงติดอยู่แค่เปลือกนอกครับผม
พอจะเห็นภาพเส้นทางชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทีนี้ถ้าสมมตินะคะ ว่ามีคนปฏิบัติจนก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้หมดแล้ว เข้าถึงแก่นหรือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบได้สำเร็จแล้วจริง ๆ ชีวิตของคนคนนั้นเขาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ ความทุกข์นี่มันจะน้อยลงจริงๆไหมหรือชีวิตจะพัฒนาขึ้นในแง่ไหนได้บ้างคะ
ครับ การเข้าถึงแก่นหรือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบเนี่ยนะครับความหมายตรงๆของมันก็คือที่สุดแห่งทุกข์ครับ
ที่สุดแห่งทุกข์
ใช่ครับ ดังนั้นถามว่าทุกข์จะน้อยลงไหมคำตอบคือไม่ใช่แค่น้อยลงครับ แต่มันทุกข์ที่เกิดจากกิเลสตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ในใจเราเนี่ย มันจะดับไปเลย ดับไปโดยสิ้นเชิง
หมดเลยเหรอคะ
ครับ เพราะปัญญามันเห็นความจริงแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่มีอะไรเลยที่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเรา จิตใจก็จะพบกับความสงบจริงๆ ความโปร่ง ความเบา สบาย เป็นอิสระอย่างแท้จริง จะไม่หวั่นไหว ไม่แกว่งไปตามเรื่องราวในโลกที่เรียกว่าโลกธรรม8นะครับ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทา สุขทุกข์พวกนี้
โอ้โห ฟังดูเป็นสภาวะที่สุดยอดเลยค่ะ
ครับผม ส่วนในแง่ของการพัฒนาเนี่ย อันนี้คือการพัฒนาศักยภาพของความเป็นมนุษย์ไปสู่จุดสูงสุดแล้วครับ เพราะการจะเข้าถึงแก่นได้เนี่ยมันต้องผ่านการฝึกฝน พัฒนาคุณธรรม ทั้งศีล ทั้งสมาธิ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปัญญาอย่างเต็มที่สมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
ทำให้เกิดความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งตามที่มันเป็นจริง ๆ สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยมิทุกข์ และก็จะเปลี่ยนไปด้วยเมตตากรุณาที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยปัญญา ซึ่งเป็นการพัฒนาที่สมบูรณ์ทั้งต่อตัวเอง และก็ต่อสังคมด้วยครับ
แล้วถ้าในทางตรงกันข้ามล่ะคะ ถ้าในฐานะชาวพุทธคนหนึ่ง เราปฏิบัติอยู่แค่ระดับเปลือก หรืออาจจะดีหน่อยก็แค่กระพี้แต่เราไม่ได้ก้าวไปให้ถึงแก่นแท้เลย ผลมันจะเป็นยังไงต่อชีวิตเราคะ
ครับ ตามอุปมาในพระสูตรก็เปรียบไว้ชัดเจนมากครับว่า เหมือนคนที่อยากได้แก่นไม้แท้ๆ แต่ดันไปคว้าเอากิ่งไม้ ใบไม้สะเก็ดไม้ เปลือกไม้หรือกระพี้ไม้มาแทน โดยที่ตัวเองก็สำคัญผิด คิดไปเองว่านี่แหละคือแก่นแล้ว
ค่ะ
ผลก็คือ ในพระสูตรบอกว่ากิจที่จะพึงทำด้วยไม้แก่นของเขาจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขา
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าเป้าหมายหลักของการปฏิบัติธรรมคือการดับทุกข์ให้สิ้นเชิงอะครับ มันก็จะไม่สำเร็จไม่บรรลุผล
อ๋อ
อาจจะยังคงต้องวนเวียนอยู่กับความทุกข์ที่เกิดจากความยึดติดในผลประโยชน์ภายนอกพวกนั้น หรืออาจจะติดอยู่ในความพอใจ ความถือตัว ในคุณธรรมหรือความสามารถกลางๆที่ตัวเองทำได้ เช่น ติดในศีล ติดในสมาธิ ติดในความรู้บางอย่างทำให้ยังคงอยู่เป็นทุกข์ครับ เพราะความประมาท ความมัวเมา หรือความเข้าใจผิดนั่นเอง
อืม
แม้ว่าการปฏิบัติแค่ระดับเปลือกหรือกระพี้มันอาจจะให้ความสุข ความสบายใจได้บ้าง หรือสร้างประโยชน์ให้สังคมได้บ้างก็ตาม แต่มันก็ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หรือยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นตอของทุกข์อย่างที่พุทธศาสนาท่านมุ่งหมายไว้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราพลาดโอกาสที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการปฏิบัตินี้ไปนั่นเองครับ
ฟังดูแล้วการมุ่งหน้าไปสู่แก่นนี้มันสำคัญมากจริง ๆ นะคะ
ครับผม
แล้วอย่างนี้มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะที่ชาวพุทธเราทุกคนจะต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็มุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงแก่นนี้ให้ได้ หรือว่าแค่ทำบุญรักษาศีลไปตามปกติทำดีเท่าที่ทำได้ มันก็น่าจะพอแล้วไหมคะ
ถ้าเรายึดตามเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าท่านทรงวางไว้นะครับ คือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง หรือการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์อย่างที่มหาสาโรปมสูตรย้ำและย้ำอีกเนี่ย ก็ต้องตอบว่าการทำความเข้าใจและการมุ่งหน้าไปสู่แก่น หรือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบเนี่ยถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
จำเป็นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะพระสูตรระบุชัดเจนว่าสิ่งนี้แหละคือประโยชน์ คือแก่นสาร และคือที่สุดของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา การปฏิบัติในระดับเปลือกหรือกระพี้เช่น ให้ทานรักษาศีลทำสมาธิเบื้องต้นเนี่ย ถามว่ามีคุณค่าไหม มีครับ เป็นพื้นฐานที่ดี ช่วยค้ำจุนศาสนาไว้ ช่วยให้มีความสุขได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่พระสูตรก็ชี้ให้เห็นข้อจำกัด และก็อันตรายของมันด้วยว่า ถ้าเราเกิดไปยึดติด ไปพอใจ หรือไปถือตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นอุปสรรคทันที และมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการผลลัพธ์จริง ๆ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านชี้แนะไว้ คือความหลุดพ้นจากทุกอย่างแท้จริงเนี่ย การที่เรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง และมีความเพียรพยายามที่จะก้าวไปสู่แก่นแท้ จึงเป็นหัวใจสำคัญครับ ไม่ใช่แค่ปฏิบัติเพื่อความสบายใจ เพื่อหน้าตาในสังคม หรือเพื่อผลประโยชน์ทั้งโลกเท่านั้นครับ
พอจะมีพุทธพจน์หรือบทสวดสั้นๆ ที่พอจะสรุปใจความสำคัญของแก่นที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ได้ไหมคะเผื่อจะจำไปคิดไปพิจารณาต่อได้ง่าย ๆ ค่ะ
อ๋อ ได้ครับ มีข้อความสำคัญที่สรุปประเด็นนี้ได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มาจากตอนท้ายของมหาสาโรปมสูตรโดยตรงเลยครับ คือพุทธพจน์ที่ว่า พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ เป็นประโยชน์ เป็นแก่น เป็นที่สุด
พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ เป็นประโยชน์ เป็นแก่น เป็นที่สุด
ใช่ครับ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือ อกุปปาเจโตวิมุตติโขปนิธรรมพรหมจริยัง เอตถาทัง เอตัมสารัม เอตัมปรโมสานัง
อกุปปาเจโตวิมุตติโขปนิธรรมพรหมจริยัง เอตถาทัง เอตัมสารัม เอตัมประโมสานัง
ครับผม ประโยคนี้ถือเป็นบทสรุปที่ชัดเจน แล้วก็ทรงพลังมากๆครับ ชี้ให้เห็นเลยว่าอะไรคือเป้าหมายสูงสุด คุณค่าที่แท้จริง และสาระสำคัญที่สุดของการดำเนินชีวิตตามแนวทางพุทธศาสนาที่เราคุยกันอยู่นี้ครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะคะ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้งแบบรวบรัดที่สุดเลย แก่นแท้ที่แท้จริงของพุทธศาสนาคืออะไรกันแน่คะ แล้วมันคือหนทางที่จะทำให้เราทุกข์น้อยลง หรือหมดทุกข์ได้จริงๆไหมคะ
ครับ สรุปก็คือว่า แก่นแท้ของพุทธศาสนา หรือที่สุดของพรหมจรรย์ตามแหล่งข้อมูลที่เราได้ดูกันมาวันนี้ โดยเฉพาะจากมหาสาโรปมสูตรเนี่ยก็คือเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบครับผม
ค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงความหลุดพ้นทางจิตใจที่มันมั่นคง ถาวร แล้วไม่กลับไปเป็นทุกข์เพราะกิเลสอีกต่อไป ความหลุดพ้นนี้มันเกิดจากปัญญาครับ ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ในสภาวธรรมตามความเป็นจริง เช่น เห็นอริยสัจสี่หรือเห็นกระบวนการปฏิจจสมุปบาท จนสามารถละอาสวะกิเลสที่มันหมักหมมในใจเราได้หมดสิ้นจริง
อืม ค่ะ
ๆ ส่วนคำถามที่ว่าหนทางนี้จะทำให้ทุกข์น้อยลงได้จริงไหมคำตอบคือจริงอย่างแน่นอนครับ และไม่ใช่แค่น้อยลงด้วย แต่ตามคำสอนคือทำให้หมดทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงเลย
หมดทุกข์เลย
ครับ เพราะเจโตวิมุตติคือสภาวะที่จิตมันเป็นอิสระแล้ว จากอำนาจของกิเลส จากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง ซึ่งไอ้พวกนี้แหละคือตัวต้นเหตุของความทุกข์ แต่การจะไปให้ถึงแก่นแท้นี้ได้ มันก็ต้องอาศัยการปฏิบัติที่ถูกต้องตามลำดับขั้นอย่างที่เราคุยกันมา คือไม่ไปติดอยู่กับเปลือก กับกระพี้ ไม่ไปยึดติดในผลสำเร็จกลางทาง มีความไม่ประมาท และก็มุ่งมั่นพัฒนาปัญญาไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง นี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านทรงยืนยันครับ ว่าเป็นไปเพื่อการดับทุกข์อย่างแท้จริง และยั่งยืนแน่นอนครับ
ทั้งหมดที่คุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ บางทีคำถามที่เราอาจจะเอากลับไปทบทวนกับตัวเองดูได้ก็คือว่า เอ๊ะ ตอนนี้บนเส้นทางจากเปลือกไปสู่แก่นเนี่ย ตัวเราเองกำลังอยู่ที่จุดไหนกันนะ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราพอจะทำได้เป็นก้าวต่อไป เพื่อจะค่อยๆ ขยับเข้าไปใกล้แก่นแท้อย่างธรรมนั้นได้มากขึ้น อาจจะเป็นคำถามที่ช่วยนำทางให้เราได้สำรวจตัวเองต่อไปนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องเปลือกกระพี้และแก่นจากแหล่งข้อมูลที่เรามีก็คงมีประมาณนี้ครับ หวังว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการทำความเข้าใจเป้าหมาย และก็แนวทางการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ